มานี่ครับเพื่อนๆวันนี้ผมได้พัดลมตัวใหม่มาใหญ่กว่าเดิมนะครับผม ซึ่งพัดลมตัวเก่านะครับที่ผมใช้นะครับก็เป็นพัดลมของ
ยี่ห้อ AVC นะครับ
ตัวนี้นะครับก็จะประมาณขนาด 3 นิ้วนะครับ แต่ที่ผมได้มาตัวนี้นะครับใหญ่กว่าเดิมนะครับ ประมาณ 5 นิ้วนะครับผมดูเปรียบเทียบกันนะครับ ความใหญ่นะครับผมนี่ครับใหญ่มากนะครับ แล้วตัวใบพัดลมนะครับเห็นไหมครับ ความแตกต่างนะครับ ใบพัดลมแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับผมใหญ่กว่าเยอะมากนะครับวันนี้นะครับผมจะมา test การจุดเตาให้รับชมว่าพัดลมตัวใหญ่ตัวนี้กับตัวเล็กตัวนี้นะครับ มันความแรงมันจะแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวมารับชมพร้อมกันครับ ก็ก่อนที่จะไปจุดเตานะครับ เดี๋ยวมาดูพัดลมตัวนี้กันก่อนครับ พัดลมตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้กับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ มันมีตัวเลขบอกนะครับ เวลาเราปรับความเร็วรอบของลมนะครับ ผมก็เพียงแค่เราเสียบแจ็คเข้าไปนะครับ แล้วทำการเปิดพัดลมนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับมันสามารถ บ่งบอกตัวเลขนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถปรับความเร็วรอบตามตัวเลขได้เลย สูงสุดก็คือ 23.9 นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวปรับพัดลมอะแดปเตอร์ตัวนี้ครับ มันใช้ได้กับพัดลมตัวนี้เท่านั้นนะครับ
ถ้าเกิดว่านำมาใช้กับพัดลม AVC ตัวนี้นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับผมมอเตอร์ไหม้นะครับ
มันก็ต้องนำมาใช้กับพัดลมตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ นี่นะครับ กระแสไฟที่รับได้นะครับ ก็คือ 1.10 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับผม ก็คือชุดนี้นะครับ ผมซื้อแยกชิ้นส่วนมานำมาประกอบกันนะครับ ก็มันใช้งานได้ลงตัวนะครับ แล้วก็พัดลมแรงมากเลย เดี๋ยวผมจะทดลอง test การจุดเตาให้รับชมนะครับ ว่า แรงของไฟมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ มาทดลองกันเลยครับ ก็นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูเปลวไฟนะครับ ตัวนี้ใช้พัดลมของ AVC นะครับผมไฟเผาไหม้ได้สมบูรณ์แล้วนะครับ ตัวนู้นก็เป็นตัวใหญ่นะครับ ดูเปลวไฟนะครับ ตัวนี้นะครับก็เปลวไฟจะ แรงกว่านะครับ ดูเปลวไฟที่พุ่งขึ้นด้านบนนะครับ จะเห็นว่าตัวขวามือนะครับ ที่ใช้พัดลมใหญ่เปลวไฟจะแรงกว่านะครับ จะขึ้นได้สูงกว่านะครับ ก็คือว่าลมที่อัดเข้าไปในท่อมันแรงกว่านะครับ ผมก็ยี่ห้อนี้นะครับ ผมเซนบาวนะครับ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจเตาไฟแรงๆแบบนี้ก็สามารถสั่งจองทำได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจชุดพัดลมตัวนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ผมเลยนะครับ ผมชุดนี้ผมขายในราคารวมส่ง 550 บาทนะครับ ครบชุดนะครับ ทั้งตัวอะแดปเตอร์แล้วก็ตัวพัดลมครับ สั่งซื้อมาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ